สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงด้านล่างนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ ดูได้ล่าง ดูได้จากด้านล่างตรงท้ายตรงนี้นะครับ ราศีเกิดเนาะ แล้วก็จุดกำเนิดอยู่ที่ตนุสีแดงตรงนี้นะครับ ธนูเนาะ ทีนี้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นเดือนที่เก้าของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆก็เป็นซีรีส์ปลายปีแล้วนะ จะหมดปีแล้วเนาะ ทีนี้ ในเดือนกันยายนนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงครับ น้อยมากๆ ได้แก่ดาวพุธ ศุกร์ และอาทิตย์นะครับ ซึ่งมีนัยสำคัญคือดาวศุกร์ย้ายราศีสองรอบนั่นเองเนาะ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ แต่ก็เห็นเรื่อยๆอยู่นะ มีดาวพุธเนี่ยประจำ เดือนเป็นเดือนเลยนะครับ ย้ายราศีสองรอบ ต่อหนึ่งเดือนนั่นเอง แต่คราวนี้เป็นดาวศุกร์เนาะ ที่เรามาเริ่มต้นนะครับ ที่ดาวประจำตัวกันก่อน ก็คือดาวพฤหัสบดีหรือดาววาสนานั่นเอง ดาวพฤหัสบดีนะครับ ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมีน หรือสถิตในราศีมีน ได้ตำแหน่งเกษตรในรอบ สิบสอง ปี ถือว่าเป็นช่วงที่ปังนะครับ ในรอบ สิบสอง ปีในเรือนพันธุด้วยนะครับ คนธนูเนี่ยจะโชคดีกว่าคนราศีมีน เพราะเนื่องจากว่าคน ธนูเนี่ยได้พฤหัสในเรือนพันธุ แต่ว่าถ้าเผื่ออยู่ในเรือนตัวเองอ่ะ มันแปลว่าแค่เข้มแข็งของตัวเองนั่นแหละนะ แต่ว่าอันนี้คือความมั่นคง หมายความว่า คือพูดง่ายว่าพันธุมันคือรากฐานของชีวิตของมนุษย์เรา คือพูดง่ายว่ามันเป็นความมั่นคงและอาจจะเป็นมั่งคั่งในบางคนด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจึงหมายถึงว่ามันเข้าพบเรือนที่ดี ตนุเดินก็หาพันธุ ตนุพันธุแปลว่าตัวเราเนี่ยจะเข้มแข็ง อย่างน้อยนะ สุขภาพร่างกายเข้มแข็ง สุขภาพ เอ่อ ตัวเรามีความคิดความอ่านที่ดี เพราะพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงความรู้ ความ อ่า การพัฒนาศักยภาพ แล้วจะไปสู่ความมั่นคงได้ ตนุพันธุจึงหมายถึงมีครอบครัวด้วยครับ ก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ สร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง คือพูดง่ายๆว่าแต่งงานแล้วมีบุตรนั่นเองนะครับ ทีนี้แต่งงานก่อน เดี๋ยว ก็เดินก็หาเรือนบุตรทีหลังเนาะ ทีนี้ต่อไป เอ่อ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุยังหมายถึงบ้านรถที่ดิน พูดง่ายๆก็คืออสังหานั่นเอง ก็มีเกณฑ์ที่ว่าตัวเราจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นก็คือจะมีหลักทรัพย์นั่นเองนะครับเหล่านั้นได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ถ้าคุณไม่ได้ช่วงนี้ก็ ยากหน่อยนะ ถ้าเป็นโอกาสอื่น ถามว่าได้ไม่ได้ แต่ยากนะครับ แต่โอกาสนี้จะได้ง่ายกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย พันธุเข้มแข็งก็ประมาณว่า เล็งกับดาว อาทิตย์ศุกร์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจบนะครับประมาณนี้แต่ต้องไปดูก่อนนะว่าคุณ เกิดวันอะไรนะครับแล้วทักษะจรในปีนี้ตกอะไรเอ่ยถ้าดาวพฤหัสบดีตกอุตสาหะและกาลกินีอันเนี้ยลำบากหน่อยนะครับถ้าถ้าตกกาลกินีนี่คืออืมไม่ได้คุณจากดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรสักเท่าไหร่นะครับถือว่าก็มีดีอยู่นะแต่ไม่ทำให้เรากระเตื้องขึ้นหรอกครับแต่แค่ว่าแบบดีเล็กๆน้อยๆพอรอดๆไปนะครับแต่ไม่ทำให้เรานั้นมั่นคงขึ้นมาได้ส่วนดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะหมายถึงเหนื่อยแทบตายแต่สุดท้ายก็จะได้นะครับคือก็จะมั่นคงขึ้นได้แต่เหนื่อยต้องพูดคำว่าเหนื่อยไว้เลยนะครับอ่าถ้าเผื่อมันตรงแต่ถ้ามันเหลื่อมก็ยังดีนะอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีจะเดินค่อมปีใช่ไหมครับบางคนเนี่ยกาลกินีปีนี้จนถึงสมมติมกราใช่ไหมครับแล้วแต่วันเกิดคุณนะมันชนวันเกิดนะครับเอาจำไว้ว่าไม่ได้ชนปีแต่ชนปีเกิดของคุณก็หมายความว่าวันเดือนปีเกิด <coughs> ขออภัยครับวันเดือนปีเกิดของคุณตรงเมื่อไหร่ก็คือหมดเวลานั่นแหละครับหรือจะเปลี่ยนเมื่อนั้นนั่นแหละเนาะบางคนเนี่ย เพราะว่ามันค่อมปีแปลว่ามันจะหมดปีนี้แล้วเริ่มต้นปีหน้าก็แปลว่ายังดีอีกครึ่งปีแต่คนบางคนอาจจะดีปีนี้แต่ไปตกปีหน้าคือเสียอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เนาะก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ก็ยังได้คุณประมาณครึ่งปีนะครับทีนี้ จบดาวพฤหัสบดีเรามาเริ่มต้นกันที่ดาว ที่จะมีการโคจรโยกย้ายราศีในเดือนกันยายนนี้บ้างนะครับดวงแรกก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยโคจรนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สองกันยายนหกห้าพักด้วยดาวพุธเนี่ยเป็นดาว แห่งการปฏิสัมพันธ์การพูดการเจรจาการสื่อสารและเอกสารสัญญาด้วยนะครับพอถอยหลังจึงหมายถึงความว่าล่าช้าหมายความว่าอะไร ใครที่สอบแข่งขันแล้วประกาศผลเนี่ยจะเลื่อนนะครับสองกันยายนก็ประมาณถึงต้นเดือนหน้านะครับหนึ่งเดือนที่ดาวพุธจะถอยดังนั้นเนี่ย รอเดือนหน้านะครับประกาศผลเดือนนี้ต้องวาวุ่นใจไปก่อนส่วนผู้ที่ขอวีซ่านะครับก็ก็คือเอกสารไงก็คือหมายถึง เดือนหน้าเหมือนกันนะครับเดือนนี้ยังไม่เป็นผลดังนั้นเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ที่ผมอัดคลิปเนี่ย เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นิดๆนะครับถ้าผมไม่ทราบว่าวีซ่าเนี่ยขออาทิตย์หนึ่งได้หรือเปล่าถ้าได้ก็แปลว่าคุณยังพอรอดแต่ถ้าเผื่อไม่ได้คือต้องรีบทำตั้งแต่ณวันที่ผมบอกเร็วๆนี้เลยนะถ้าไม่งั้นมันไม่มีทางทันแล้วนะไม่งั้นคุณจะตกตำแหน่งที่ช้าไปละนะครับคือพูดง่ายๆว่าล่าช้าจะไม่ได้ตามเกณฑ์ตามเป้าหมายแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่สมัครงาน เดือนหน้านะครับเขาไม่ยังไม่พิจารณาเนาะประมาณนี้ นี่คือ อำนาจของดาวพุธที่ถอยหลังเป็นพุธบาปประเคราะห์ไม่ใช่พุธสุประเคราะห์นะครับ บางคนจะบอกว่าอาจารย์ เอ่อเรียนมาดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นดาวบาปเคราะห์อาจารย์ผมสอนมาว่ามีท่านหนึ่งนะครับสอนมาว่าดาวพุธถ้าเดินพักเสร็จมนหรือเดินหน้าเร็วกว่าปกติเดินหน้าที่แบบ นิ่งแล้วก็ ถอยหลังสามอย่างเนี้ยเป็นพุธบาปเคราะห์มีดาวพุธที่เดินดีปกติเท่านั้นถึงจะเป็นพุธสุภเคราะห์นะครับอืม ทีนี้คือมันหมายถึงการผิดพลาดตกหล่นส่วนมากนะครับ ดาวพุธอยู่ในสถิตราศีสิงห์เรือนสุภะดาวพุธในสุภะก็ดีครับแต่เป็นพินทุบาทคำว่าพินทุบาทเล็กๆหมายความว่าขนองปาก พุธหมายถึงปากพออยู่ในเรือนสุภะ success success แล้วพุธ ยกตนข่มท่านอืมนะต้องระมัดระวังนะครับอย่าไป อะไรมากไม่งั้นเดี๋ยวจะเดือดร้อนภายหลังได้ทีนี้ดาวพุธมาจากสองเจ้าเรือนนะครับ แต่ข้อดีก็คือวางแผนแล้วเจริญนั่นแหละสำเร็จนั่นแหละพูดกับผู้ใหญ่แล้วดีคือพูดง่ายๆว่าอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาอ่อนหวานเนี่ยผู้ใหญ่ชอบ ดาวพุธมาจากสองเจ้าเรือนคือกัมมะกับ ปัตตนิกัมมะสุภะแปลว่า งานผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือได้เขาเรียกว่าร่วมหุ้นกับผู้ใหญ่นะครับ ปัตตนิก็คือหุ้นส่วนนั่นแหละอย่างที่บอกไปปัตตนิสุภะจึงหมายถึงว่า ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามให้คุณเรื่องการงานนะครับอ่าเขาเรียกว่าช่วยเหลือเรื่องการงานหรือดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสื่อสารกันแล้วจะมีการ connection เรื่องของการงานที่ดีนั่นเองนะครับเพราะดาวพุธได้สามตำแหน่ง ดาวพุธได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแปลว่ามีอำนาจเรื่องของการพูดการสื่อสารเอกสารสัญญาการเข้าสังคม แล้วก็ดาวพุธเป็นมหาจักรแปลว่าเหนื่อยในคำพูดแต่ได้เงินได้ทองนะครับพูดดีเป็นศรีแก่ปากพูดมากปากมีสีนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า พูดอะไรก็ดิบดี ขายก็เป็นเทน้ำเทท่าพูดจาก็มีเสน่ห์ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือและแม้กระทั่งทำให้คนอื่นยัง หลงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยดาวพุธเป็นราชาโชคแปลว่าพูดแล้วได้ มีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือนะครับหรือมีเสน่ห์ในคำพูดนั่นเองนะเห็นไหมดีหมดเลยพูดแล้ว success นะเพราะว่าสุภาก็คือความสำเร็จนะครับ มีการติดต่อการงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับแดนไกลนะแล้วก็ได้คู่ต่างถิ่นด้วย หมายความว่า ปัตตานิสุภะเนี่ยนะครับแล้วกัมมะมาลงสุภะด้วยแปลว่าการเลือกการคิดการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตกับคนต่างถิ่นนะครับก็คือแต่งงานนะครับกับคนต่างถิ่นหรืออมีอุปถัมภ์ กับคนต่างถิ่นนะครับเป็นเพศตรงข้าม โอเคประมาณนี้จบดาวพุธนะครับแต่ถอยหลังนะแปลว่าล่าช้านิดนึงนะครับต้องรอนะครับได้แน่แต่รอเพราะได้สามตำแหน่งในดาวพุธนั่นนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์ย้ายราศีวันที่สองกันยายนหกห้าด้วย คุณดูในยะสำคัญดีๆนะสองกันยาเหมือนกันแต่อันนึงพักอันนึงเดินหน้าหมายความว่าดาวศุกร์จะบังดาวพุธนะครับแต่ชั่วคราววันที่สองก็ประมาณวันที่หนึ่ง สอง สามนี่แหละต้องระมัดระวังนะครับพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนสุภะมีเสน่ห์มากๆเสน่ห์เหลือๆแล้วผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนด้วยนะครับ ดาว ศุกร์มาจากสองเจ้าเรือนนะครับดาวศุกร์ตกสุภะก็ดีมาก อืม อริ สุภะนะครับหมายความว่าอะไร มีปัญหากับผู้ใหญ่หรือถ้าวิธีการแก้อ่อนน้อมถ่อมตนจบนะครับแก้ง่ายไม่ยากส่วนดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะลาภะสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์แบบง่ายๆคือเป็นไงว่ามีปัญหาก่อน ต้นลายไปดีนะครับต้นลายคือมีนี่ไง อังคารเนี่ยปุตตะอริลงทุนเสี่ยง คุณมักจะเสี่ยงและลงทุนเนี่ยมีปัญหาแต่ผู้ใหญ่จะมา support ภายหลังช่วยเหลือภายหลังแล้วรอดเนาะก็ถือว่าโอเคแต่คุณต้องพูดนะ ดาวพุธเนี่ยแปลว่าปากดังนั้นต้องพูดถ้าเงียบก็ไม่ได้นะครับดังนั้นขอความช่วยเหลือไปนะครับแล้วเขาก็จะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนและก็ support เราทำให้เรารอดพ้นกับปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับอย่าลืมนะมีมฤตยูเข้าเรือน อริมาแล้วเจ็ดปีจากนี้ไปแต่เขาจะถอยหลังอยู่ก็ว่ากันไปนะครับแต่เป็นว่ามฤตยูในเรือนอริจึงหมายถึงการพลิกผันให้เกิดปัญหานะครับอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ด้วยการกระทำของเราเองอังคารคือ action นะครับการกระทำวินาศด้วยเห็นไหมครับ วินาศอริแปลว่าอะไรหมายความว่ามีปัญหาแล้วจบเลย แต่คำว่าจบเลยนี้ได้ทั้งดีและเสียเพราะมันสัมพันธ์กับเรือนสุภะประมาณว่าผู้ใหญ่นั้นช่วยเหลือแล้วก็รอดพ้นจบเลยไม่ต้องมีปัญหาอีกแต่อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอย support ปัญหานั้นจะจบทำให้เราสูญเสียสิ่งนั้นไปเลยครับโอเคนะ หรือมีอุปสรรคปัญหากับการเดินทางไกลนะครับไปทำงานต่างถิ่นอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับ ก็พยายามติดต่อกับผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลืออ่อนน้อมถ่อมตนวิธีการแก้เนี่ยนะ นะครับต่อไป ดาวศุกร์จบไปแล้วเนาะ อาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นดวงที่สาม เป็นเจ้าเรือนเดี่ยวด้วย เข้าสู่ราศีกันวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกห้าดังนั้นอาทิตย์จะอยู่ในช่วงแรกอยู่ที่เกษตรราศีสิงห์หนึ่งถึงสิบหกกันยายนหกห้าอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภดีมากเด่นปังเวอร์นะครับโดดเด่นแล้วก็ผู้ใหญ่ เขาเรียกว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่คอย support อาทิตย์เป็นเกษตรกลุ่มดาวพุธและศุกร์เป็นชุดที่ดีมากๆไม่ทำลายกันเลยแต่ระมัดระวังอย่างหนึ่งตรงที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยพออยู่ใกล้ดาวดวงใดก็ตามจะดับดาวดวงนั้นอาทิตย์จะดับทั้งดาวพุธและดาวศุกร์มันเป็นปกติทุกๆปีนะครับเออดาวอาทิตย์เป็นดาวที่มีแสงพอโคจรมาปุ๊บจะดับดาวทั้งสองดวงนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ทีนี้แต่ยังดีที่ในเรือนที่ดีนะครับสุภะเนาะก็หมายความว่า ในตอนที่อับแสงอ่ะกลายเป็นว่ามันไม่มีเสน่ห์และทำให้ผู้ใหญ่อาจจะไม่ช่วยเหลือได้นะครับทีนี้เมื่อ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรในเรือนสุภะก็แปลว่า เป็นการเซ็นสัญญาด้วยนะอาทิตย์พุธเนาะแล้วก็อาทิตย์ศุกร์ก็คือคู่ทรัพย์คู่บารมีปังเวอร์นะครับหมายถึงว่าผู้ใหญ่ที่มี อำนาจมีวาสนาเนี่ยจะคอยอุปถัมภ์ support แต่เราต้องขอร้องช่วยเหลือด้วยนะครับอืม ทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัมมะบ้าง เป็นอ่อนตำขอโทษครับอ่อนกำลังลงนะครับในตำแหน่งที่ อ่อนลงทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยสิบเจ็ดกันยายนหกห้าจนถึงสามสิบกันยายนหกห้าเนาะเป็นช่วงนิดๆนะครับดาวอาทิตย์ในเรือนกัมมะนะครับ ก็ ร้อนแรงร้อนรนในการทำงานทีนี้ดาวอาทิตย์มาจากเรือนสุภะสุภะกัมมะแปลว่าอะไร ผู้ใหญ่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือการงานที่มีผู้ใหญ่คอย support ก็ถือว่าดีแล้วก็หมายถึง การต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการกระทำเพราะ อาทิตย์อยู่ในราศีกันเนี่ยเป็นราศีอริของดวงเมืองดวงโลกแปลว่าการกระทำที่เหนื่อยยากต้องแก้ไขปัญหาแต่ผู้ใหญ่ก็จะ support นะครับคือว่าโอเคอยู่เนาะ ทีนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาตามนะครับกลุ่มกันในราศีกันวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกห้านะครับได้ตำแหน่งนิดนิดแปลว่าอ่อนด้อยแปลว่ามีจุดบกพร่องเกิดขึ้นนะครับ ดาวศุกร์กุมอาทิตย์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคปังนะ ดาวศุกร์มาจากเรือนลาภ ลาภกรรมะได้โชคได้ลาภกับการงานงานสบายงานง่ายงานที่แบบไปหน้าเรื่อยๆแล้วมีชื่อเสียงมีเงินทองด้วยอาทิตย์คือชื่อเสียง เกียรติยศตำแหน่งศุกร์คือเงินทองดังนั้นอาทิตย์ศุกร์จึงเป็นคู่ สมพลหมายถึงการรวมพลังกันให้เกิด กำลังที่ยี่สิบเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าหมายถึงเลขสูงสุดในทางคายศาสตร์นะครับมันไม่ได้แค่สูงสุดนะแต่มันหมายถึงดีรอบด้านนะครับพออยู่ในเรือนกัมมะก็คือ success เรื่องการงานทีนี้ดาวศุกร์มาอีกเจ้าเรือนหนึ่งคืออริอริกัมมะหมายถึงงานที่มีปัญหาอุปสรรคแต่มันจะผ่านไปด้วยได้ง่ายๆเห็นได้อย่างลาภะมาลงกัมมะเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมวิธีการที่จะทำให้มันง่ายจะต้องทำยังไงบ้างหนึ่ง วางแผนล่วงหน้า สอง มีสติโฟกัสกับงานที่ทำอย่าวอกแวกไปเรื่องอื่นเพราะไม่งั้นจะเกิดความเสียหายเข้ามาเพราะอริมันเข้ามาเรือนกัมมะและมีมฤตยูอยู่มาโดยไม่คาดฝันและดาวอังคารเราก็ คืออังคารในเรือนอริจึงหมายถึงการกระทำที่ผิดพลาดนะครับต้องระมัดระวังนะหมายถึงว่าผิดพลาดแต่ว่าผู้ใหญ่ก็คอย support คอยแบบเอาไม่เป็นไร แก้ไข แก้ไขให้รีบแก้ไขแล้วกันอะไรเงี้ยครับก็รอดลาภะมาลงนะครับก็แปลว่าต้นลาไปดีนะนะครับดังนั้นพยายามให้ดีอาทิตย์พฤหัสเล็งกันได้ปังในรอบสิบสองปีบวกๆเพราะดาวพฤหัสบดีก็จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้สิบสองปีส่วนอาทิตย์จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ใช้เวลาหนึ่งปีดังนั้นเนี่ยพอเล็งกันก็จะได้คู่มิตรใหญ่ในเรื่องการงานเล็งที่พันธุแปลว่างานจะ support ให้เกิดความมั่นคงในอนาคตได้จากผู้ใหญ่คอย support ซึ่งมาจากเรือนตนุก็คือตัวเองด้วยนะครับหมายถึงตัวเองต้องเ support ตัวเองด้วยก็หมายถึงว่าไปเรียนรู้ไปพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างเพราะ ตนุพันธุเป็นพฤหัสเกษตรก็หมายความว่าเราจะได้ทุกอย่างที่เราต้องการแต่จงจำไว้ว่ามันไม่ได้ได้ง่ายจากแค่คำพูดนะครับแต่มันได้จากการกระทำนั่นเองและผู้ใหญ่คอย support ทีหลังต่อ คือต้องขยันนะพูดง่าย อย่างอังคารตกอริมันไม่ขยันนะอืมมันได้ง่ายผู้ใหญ่ support แต่ก็ต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่ว่านิ่งเห็นว่ามันดีก็เลยนิ่งไม่ได้นะครับต่อไปจุดสุดท้ายดาวศุกร์เนี่ยเป็นนิจในเรือนกัมมะหมายถึงมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรานั้นแปลกๆ คำว่าแปลกในที่นี้น่าจะประมาณว่า งานที่เกิดอุปสรรคปัญหา แต่ทำให้ผ่านพ้นไปได้อะไรประมาณนี้ครับอืม ดาวศุกร์เล็งพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชคอ่านะครับดีในรอบสิบสองปีเหมือนกันก็หมายความว่า เนี่ยมันทำให้เราอ่ะเด่นเรื่องการงานดีมากอ่าถามว่า เดือนกันยายนนี้มีทั้งดีและเสียแต่ดีมากกว่าเสียเยอะเลยครับอ่าถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากของอาทิตย์เล็งพฤหัสและศุกร์เล็งพฤหัสอาทิตย์กุมกับศุกร์เนาะดังนั้นเนี่ยแค่ระวังดาวพุธถอยท่านเองนอกนั้นก็ถือว่าโอเครอดละนะครับดาวเสาร์เป็นเรือนการเงินนะครับเป็นเกษตรก็ถือว่าดีนะครับเห็นไหมทุกอย่างก็ถือว่าโอเคละแต่ว่ามันเสียแค่ตรงที่ว่าดาวอังคารนี่แหละอืมเป็นอริ นะครับแล้วก็ดาวพุธถอยเนาะก็ถือว่าไม่เป็นไรทุกอย่างมันไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรดีตลอดชีวิต แต่ก็ไม่มีอะไรที่ดีตลอดชีวิตนะครับคือพูดง่ายๆว่า ไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิตไม่มีใครโชคดีตลอดชีวิตทุกอย่างมีครึ่งครึ่งกลางๆตามหลักของหยินและหยางหนึ่งวันยังมีทั้งกลางวันและกลางคืนมีทั้งมืดและสว่างดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะดีทั้งวันคือหมายถึงว่าแสงสว่างทั้งวันแล้วคือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะติดต่อกันมันเป็นไปไม่ได้ในประเทศไทยนี้แล้วก็ดาวกลางคืนจะยาวนานจนแบบทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างในหนึ่งวันแบ่งเนี่ยยังมีหยินมีหยางเลยดังนั้นเนี่ยมีกลางวันกลางคืน เช่นเดียวกันกับมนุษย์เราซึ่งทุกวินาที ในดวงชะตาจะมีทั้งดีและเสียดังนั้นอย่าฟังคำพยากรณ์ที่สวยหรูเกินไปว่ามีแต่ดีไม่มีเสียไม่มีทางไม่มีทางไม่มีไม่เป็นไปได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เราต้องอยู่ในความเป็นจริงอย่ามโนนะครับคือพูดง่ายๆว่าคำว่ามโนในที่หมายถึงไปฟังเขาแล้วก็ยึดตามเขานั่นแหละก็คือการมโนนะครับดังนั้นเอาความเป็นจริงเข้าว่าสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ